เสียงเคาะในห้องพัก การเป็นนักศึกษาปี สาม ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่หอพักแถวชานเมือง ห้องอยู่ชั้น ห้า ปลายสุดทางเดิน หอพักนี้ราคาถูกผิดปกติ ทั้งที่ใกล้มหาวิทยาลัยมาก ตอนแรกการก็ดีใจคิดว่าได้ห้องประหยัด แต่แม่บ้านที่มาส่งกุญแจ กลับพูดประโยคหนึ่งทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าได้ยินเสียงเคาะตอนดึกๆ อย่าเปิดนะคะ น้ำเสียงเธอสั่นๆ เหมือนพูดด้วยความกลัวจริง ๆ การหัวเราะนิดๆ คิดว่าเป็นมุกหลอนให้เด็กใหม่ขนลุก แต่พอเข้ามาอยู่จริง บรรยากาศกลับเงียบวังเวงกว่าที่คิด ทางเดินยาวมืดหลอนๆ หลอดไฟกระพริบตลอดเวลา คืนแรกทุกอย่างยังปกติ การอ่านหนังสือจนเกือบตีหนึ่งแล้วหลับไป คืนที่สอง ขณะที่การกำลังจะเคลิ้มหลับ เสียงก๊อกก๊อกก๊อกก็ดังมาจากประตูห้อง ไม่ใช่แค่เคาะธรรมดา แต่มันช้า หนัก และสม่ำเสมอ เหมือนใครยืนอยู่นานมาก การสะดุ้ง ตาโตขึ้นทันที คิดว่าอาจเป็นเพื่อนที่อยู่ห้องใกล้ๆมาล้อเล่น เขาลุกเดินไปที่ประตู หยุดนิ่ง เงี่ยหูฟัง ก๊อก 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 เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ การเอื้อมไปเปิด แต่ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงคำพูดแม่บ้าน อย่าเปิดนะคะ ทำให้ลังเล สุดท้ายเขาตัดสินใจมองผ่านตาแมว ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้เลือดในกายเย็นวาบ ภาพเงาดำๆก้มหน้า ยืนแนบอยู่กับบานประตู เหมือนกำลังจ้องตาแมวกลับมา การผงะถอยหลังแทบล้ม หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เขารีบวิ่งไปปิดไฟห้องแล้วคลุมโปงนอนทั้งคืน เช้าวันต่อมา การไปถามเพื่อนข้างห้อง เพื่อนบอกว่าไม่มีใครขึ้นมาชั้นนี้เมื่อคืนเลย ทุกคนได้ยินมานานแล้วว่าห้องปลายทางเดิน มีคนเคยตายอยู่มาก่อน หญิงสาวนักศึกษาปีหนึ่งผูกคอตายในห้องนี้เมื่อสองปีก่อน แล้วว่ากันว่า ตอนที่คนเจอศพ เสียงที่ดังออกมาจากห้องคือเสียงเคาะประตูซ้ำๆเหมือนขอความช่วยเหลือ คืนนั้นการไม่กล้านอนคนเดียว เขาเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งห้อง กดโทรศัพท์เล่นฆ่าเวลา จนถึงตีสอง เสียงเคาะกลับมาพร้อมเสียงลากเล็บ แกรกแกรกแกรกตามประตู การตัวแข็งทื่อ เหงื่อไหลเต็มหน้า หัวใจเต้นแรงจนหายใจไม่ออก เขาตะโกนออกไปว่า ใครวะ เลิกเล่นได้แล้ว ทันใดนั้นเสียงเงียบไป การรีบวิ่งไปมองตาแมวอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีเงาแล้ว แต่กลับเห็นเป็นตาคู่หนึ่ง จ้องมองเข้ามาจากด้านในประตู ราวกับสิ่งนั้นอยู่ในห้องเดียวกับเขา เช้าวันรุ่งขึ้น การเก็บของหนีออกจากหอทันที ไม่หันกลับไปอีกเลย แต่เรื่องยังไม่จบ เมื่อเขายื่นกุญแจห้องคืนให้แม่บ้าน หญิงชรากลับยิ้มบางๆและพูดว่า เอ๊ะ นี่แปลกนะคะ กุญแจดอกนี้ไม่ใช่ของห้องที่คุณอยู่ เธอยื่นกุญแจคืนมาให้ เป็นกุญแจเก่าขึ้นสนิมทั้งดอก แล้วเธอกระซิบเบาๆว่า กุญแจห้องนั้นเขาไม่ได้ให้คนอยู่มานานแล้วค่ะ